เกี่ยวซะ
ทีหลังต้องทำโต๊ะให้ตัวอย่างนี้นั่งทำ
เกี่ยวมาธรรมดา
อ๋อ แบบนี้ถักแล้วโครเชต์
ถ้าเราทำเป็นพู่ๆ
ได้
เส้นๆลงมาด้วย
ต้องเอาให้แน่นๆเลยใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวว่ามันมันจะหลุด แล้วก็
แล้วอย่างนี้
แล้วอย่างนี้ทำพู่ยังไงอะคะ
จะทำพู่ใช่ไหมคะ
ทำเป็นเส้นๆลงมา
อ๋อ
เฮ้ยแล้วอย่างนี้เราเราต่อไปแล้วทำได้เหรอ แล้วเราจะกะขนาดไหนว่าให้สุดพอเนาะ หรือว่าหมดด้าม
ใช่เราต้องทำงั้นเราต้องทำก่อน พอได้ความยาวแล้วเราอยากทำพู่แล้วก็เหลือไว้ อย่างเงี้ยดีกว่า
จะมีเวลามาทำไหมเนี่ย จะทันไหมล่ะเนี่ย
ไออีกฝั่งหนึ่งพอจะเสร็จเราก็ตัดก่อนแล้วเราก็มาทำแบบนี้ใช่ไหมคะ
ตัด ตัดแบบเนี้ย เราอยากได้ยาวแค่ไหนเราก็ตัด ขนาดนี้ก็ได้ พอได้ขนาดนี้ปุ๊บเราก็ ทำลักษณะอย่างเงี้ย แล้วเราก็ใช้เข็มโครเชต์เกี่ยว เกี่ยวเข้ามาอย่างนี้ เกี่ยวเข้ามาอย่างเงี้ย ให้มันอยู่ลักษณะแบบสองเส้นอยู่ในอยู่ในเข็ม แล้วเราก็ใช้ไอ้นี่สอด ดึงเข้ามา เนี่ยดึงเข้ามาอย่างเงี้ย เราก็ผูก
โอเค
อย่างเงี้ย
อ๋อ
แค่เนี้ย